ครับในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการประภาพรมั่นพงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนทหารอากาศอนุสรณ์ได้มอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียน ที่ได้รับเกียรติบัตรเรียนดีระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ดังมีรายชื่อต่อไปนี้นะครับ 1. นางสาวรณิดาสังรัตน์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 เกรดเฉลี่ย 4.00 ปรบมือให้กับคนแรกครับ ลำดับที่ 2 นะครับ นายณัชชัยสิทธิคุณนักเรียนชั้นม 4/1 เกรดเฉลี่ย 4.00 ครับ ต่อไป ลำดับที่ 3 นางสาวชลพัฒน์เล็บคุดนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/2 เกรดเฉลี่ย 4.00 ครับ ลำดับต่อไป นายทยากรหนูเผ่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/2 เกรดเฉลี่ย 4.00 ครับ ลำดับต่อไป นายพงธรทับทองนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 เกรดเฉลี่ย 4.00 ครับ ลำดับต่อไป นางสาววรรณสาศรีภูธรนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/2 เกรดเฉลี่ย 4.00 ครับ ลำดับต่อไป นายธีรพัฒน์ชูกิ่นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 เกรดเฉลี่ย 4.00 ครับ ลำดับต่อไป นายบวรพงษ์ประเสริฐนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/2 เกรดเฉลี่ย 4.00 ครับ นักเรียนขึ้นไปถ่ายภาพด้านบนลูกเชิญทุกคนเลย